เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆกันดีกว่านะคะ
ครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดภูเก็ตนะครับหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาครับเริ่มต้นที่บริเวณวัดเขารังสามัคคีธรรมนะครับซึ่งก็มีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่วัดเขารังนะครับตำบลรัศดา จะเห็นนะฮะอันนี้เป็นการจราจรที่ติดขัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่สะดวกนะสำหรับรถรถยนต์เนี่ยยังยังยังถือว่าผ่านไปได้นะครับแต่จักรยานยนต์ก็อาจจะลำบากกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ที่วัดเขารังเนี่ยนะครับดินโคลนแล้วก็ต้นไม้ขนาดใหญ่ก็หลายต้นเลยนะครับถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดถล่มลงมาจากภูเขาสูงนะครับสูงประมาณ สามสิบ เมตรแล้วก็มาติดที่ด้านหลังโบสถ์วัดนะครับโชคดีที่ไม่ได้ส่งผลเสียหายต่อโบสถ์วัดแล้วก็องค์พระประธานนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปนะครับซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดเขารังสามัคคีธรรมนะครับพระครูบรรพตสารธรรมก็
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคาดว่าดินเนี่ยไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้นะครับเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับทำให้ดินสไลด์แล้วก็พาพวกต้นไม้ต่างๆเนี่ยมาติดอยู่ที่หลังโบสถ์วัดนะครับซึ่งก็ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะโดยเหตุการณ์นะคะดังกล่าวทางด้านของผู้อำนวยการแขวงการทางภูเก็ตนะคะคุณสมัครเลือดวงหัดนะคะได้บอกด้วยนะคะว่าบนถนนเทพกษัตรีจะมีน้ำท่วมหนักๆอยู่
ครับ
สี่ จุดด้วยกันนะคะ
ครับ
จุดแรกก็จะเป็นบริเวณแยกสปัมหน้าบริเวณอิซูซุค่ะแล้วก็ยังมีที่โค้งบ้านท่าเรือแล้วก็ยังมีที่บริเวณหน้าบริษัทซัสโก้นะคะซึ่งซึ่งทั้ง
ครับ
สี่ จุดนะคะอีกจุดหนึ่งก็คือกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ค่ะสี่
ครับ
จุดนี้อยู่ในเขตตำบลเกาะแก้วหมดเลยนะคะคือเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มีการส่งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว สี่ ชุดลงพื้นที่ไปเร่งระบายน้ำเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการแนะนำด้วยค่ะว่าผู้ที่จะใช้เส้นทางออกจากตัวเมืองขอให้ไปใช้เส้นทางอื่นคือเขาจะมีอีกหนึ่งเส้นทางที่สามารถเลี่ยงไปได้นะคะคุณปณทัศน์ก็คือจะเป็น
ครับ
ถนนทางหลวงชนบทที่จะผ่านทางเทศบาลเมืองกระทู้ค่ะแล้วก็ไปออกทะลุอีกทีก็คือจะเป็นโรงเรียนนานาชาติบริติชนะคะแล้วก็ออกถนนสายหลักที่ถนนเทพกษัตรีได้เหมือนกันค่ะ
ครับ คือใครที่จะจราจรผ่านเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมอยู่นะครับก็คงต้องศึกษาคงต้องสืบข่าวกันนิดนึงนะครับแล้วก็วางแผนการเดินทางอาจจะต้องล่วงหน้ากันด้วยนะครับสำหรับถนนเทพกษัตรีเส้นทางหลักเชื่อมตัวเมืองภูเก็ตสนามบินบริเวณแยกสปัมนะครับการจราจรขาออกก็ติดขัดอย่างหนักเลยนะครับเนื่องจากมีน้ำป่าจากเทือกเขากระทู้เนี่ยไหลเข้าท่วมถนนสูงถึงหนึ่งเมตรเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารชาวไทยและก็ต่างชาติที่ต้องเดินทางไปสนามบินนะครับจำนวนมากทีเดียว
ใช่ค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ในส่วนของการบินไทยนะคะที่จะเดินทางออกจากท่าอากาศยานภูเก็ตประมาณเวลาไฟล์บินประมาณ สิบโมงห้าสิบห้า นาทีได้มีการเลื่อนเวลาเดินทางออกอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับ
คือเป็นการรอผู้โดยสารที่ตกค้างส่วนผู้โดยสารที่เช็คอินไม่ทันนะคะก็จะมีเที่ยวบินอื่นๆไว้บริการค่ะเพราะว่าการบินไทยมีเที่ยวบินเดินทางออกจากสนามบินภูเก็ตของเราวันละถึง สิบเอ็ด เที่ยวบินเลยค่ะ
ครับไปกันที่อบต.ป่าคลอกนะครับนายอธิพงษ์คงนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคลอกก็รายงานนะครับว่ามีน้ำท่วมขังถนนสายเมืองใหม่ป่าคลอกบริเวณหน้าโรงเรียนสิทธิสุนทรบำรุงสูงหนึ่งเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็มีน้ำท่วมในหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สี่หมู่ที่หกแล้วก็หมู่ที่แปดนะครับก็ถนนอย่างหมู่ที่สี่เนี่ยถนนสำหรับลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรก็ไม่สามารถสัญจรได้นะครับแล้วก็มีดินสไลด์ลงมาที่หมู่ที่หกด้วยขณะนี้อบต.ก็ได้ส่งช่างโยธาพร้อมเครื่องมือเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือกันแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ไปต่อกันที่พื้นที่ตำบลกำมะลากันบ้างดีกว่านะคะ ทางด้านของพื้นที่ตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตของเราท่านตรีอัครเดชานะคะ ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบค่ะ คือไปตรวจสอบหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงประมาณเก้าโมงสาม เก้า เก้าโมงครึ่งนะคะก็พบว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่าก็ไม่มีรายงานของความเสียหายค่ะ
ครับ ครับ ครับส่วนที่ป่าตองนะครับที่แยกโรงพยาบาลป่าตองก็มีปัญหาน้ำท่วมอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับช่วงเช้าระดับน้ำก็สูงหนึ่งเมตรนะครับขณะนี้ระดับน้ำทะเลหนุนลดลงนะครับส่งผลให้การระบายน้ำเร็วขึ้นน้ำที่ท่วมขังบริเวณโรงพยาบาลแล้วก็ถนนสายกอก็เริ่มลดลงสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยทางด้านของนายกเทศมนตรีตำบลรัศดานะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ ตรวจสอบสาเหตุน้ำท่วมบริเวณสวทภูเก็ตนั่นเองนะคะ ก็บอกว่ามีน้ำออกจากหมู่บ้านพร้อมพันไหลทะลักเข้ามาทำให้เกิดน้ำท่วมขังเหมือนกันค่ะ
ครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับหลายพื้นที่อย่างที่บอกไปว่าสถานการณ์คลี่คลายนะครับเกือบจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็มีชาวบ้านหลายหลังคาเรือนเลยนะครับแล้วก็รวมถึงสถานประกอบการนะครับทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็อาคารนะครับหลังช่วงบ่ายสถานการณ์น้ำจากคลองบางใหญ่ก็
ค่ะ
เข้าสู่สภาวะปกติแต่ว่าก็ยังมีประชาชนนะครับที่อยู่บ้านเรือนติดกับคลองบางใหญ่ยังได้รับผลกระทบอยู่นะครับโดยได้มีการนำกระสอบทรายนะครับในเขตเทศบาลของเทศบาลนครภูเก็ตที่แจกจ่ายนะครับมาวางกั้นน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้าสู่ตัวอาคารครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยทางด้านของรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะคะ ได้บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ในเขตเทศบาลนครภูเก็ตที่มีน้ำท่วมหลายจุดนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถนนเทพกษัตรีขาเข้า แยกแถวน้ำ ถนนถลาง ถนนภูเก็ต ถนนพังงา ซึ่งที่พูดมาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหมดเลยนะคะรวมถึงยังมีคลองบางใหญ่ที่เป็นเส้นทางน้ำจากเทือกเขากระทู้ไหลผ่าน
ครับ
แล้วก็จะไปลงที่ทะเลสะพานหินนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรื่องของความช่วยเหลือนะคะ ทางเทศบาลนครภูเก็ตก็ได้นำเครื่องสูบน้ำกระสอบทรายรวมถึงอาหารนะคะ มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
ซึ่งนายสันจันทรวงศ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตก็เปิดเผยสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้เนี่ยก็คลี่คลายหลายจุดแล้วนะครับอย่างที่ถนนเทพกษัตรีนะครับที่แยกสปามขาเข้าเมืองภูเก็ตรถยนต์ก็สัญจรไปมาได้นะครับระหว่างสนามบินกับตัวเมืองตามปกติรวมถึงพื้นที่ป่าตองกำมะลากระทู้น้ำลดลงแล้วนะครับซึ่งถ้าไม่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็คิดว่าหลายพื้นที่ก็คงเข้าสู่สภาวะปกติครับ
ค่ะ ค่ะ